ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเชียงขาครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โทรมากวนตาเศร้าเลยครับมื้อนี้
เฮ้ยว่าพี่ยังผมก็ตื่นแต่เช้าอยู่
ครับ <laughs> ท่านได้กินของง่ายไปแล้วครับเชียงขา
ยังครับยามเช้าผมบ่ค่อยกินปานใดครับผมกินกาแฟ
อ๋อ
เอาตะโกแล้วไปเลย
กาแฟมาต้องกวนแล้วก็แล้ว
ครับ อาจจะไปกินกับช่วงเที่ยงคนละไม่ค่อยแซ่บ ตอนเช้าบ่ค่อยแซ่บปานใดครับ
โอ้ กาแฟมาต้องโกเมนูเดียวกันเลยตัวนี้ <laughs> เมนูประจำครับ
<laughs> อาหารเช้าหอดเป็นกันละจนมาก
<laughs> ง่ายๆเนาะ
ครับ ก็เสียดายว่ะเจ้าว่าเสียดายว่าขอเสียดายแทน
แต่ว่า
FC เพิ่นว่ะ
<laughs> โอ้ยผมก็
เนาะ
เลขออกมาแล้วโอ้ยคือเสียดายอยู่ดิครับเชียงขา
ผมอุตส่าห์ว่าไอ้ จะให้แตกสามตัวก้อนเขาพรรษาให้ได้รู้กันหมดนะผมส่งให้เจ้าผมก็บอกเจ้าอยู่ว่าวันที่15เอาไปลงให้ในเด้อผมบอกเนาะ
ครับ ครับ
ผมก็รอเบิ่งอยู่บ่เห็นแต่ว่าในไลน์นั่น ก็ มีคนได้หลายอยู่เด้ส่วนมากจะได้เป็นตัวโตด
ครับ แมนแมนแมน
เพราะว่า 72เนี่ยเขาบ่มักดอกเพราะว่ามันออกไปแล้ว
แมนครับ
แต่ผมจุดได้มันเป็น872เลยผมกลับให้ซื่อๆเด้เลข ผมก็ว่ามันออกไปแล้วแต่ตัวผมก็ยังบ่มักเลย ผมก็ได้โต๊ดคือกันเลยผมบ่ได้ตัวตรงนะ
บุ้ย จุดให้จุดออกมาได้นี่ สามตัวตรงๆเลยแมันบ่ครับ
872เลยครับ
872สามตัวตรงแต่ว่าเส้นขามากลับให้เป็น287เพราะว่า
ครับมันออกไปแล้ว
782 ไอ้872มันออกไปแล้วไอ้72มันออกไปแล้ว
ผมก็เลยกลับให้เป็น287ซื่อๆ คันแม่นนั่นเจ้ามาเอาความฝันผมมื้อนั้นเนาะ ผมได้เลขตัวนี้มาผมมาเสี่ยงผมฝันว่าผมได้จับปลาสองมือเลย ข้างละโตไหม
ครับ
ท้ายกับโตหนึ่งหัวกับโตหนึ่งปลานิ้นโตน้อยไง
ครับ
แต่ว่างวดนี้ เรามาแบบแปลกๆเด้เรามาให้เลขข่อย เราบอกว่าให้ไปแล้วบ่พากันเอา งวดนี้เรามาให้เราให้เป็นปริศนาเด้แต่ว่าเป็นตัวเลขอยู่ เรางูมาปล่อยใส่ข่อยวะ
เอามาปล่อยให้
<laughs>
เอา
เอางูมาปล่อยให้ไอ้ผู้หญิงเอางูมาปล่อยให้
ให้ผู้หญิงเอามาปล่อยให้ติครับ
ไล่กัดข่อยหมดคือ
เอา <laughs> บ่แม่นปู่มันศูนย์บ่ให้สามตัวแตกแล้วบ่เอา
จักข่อยก็งงกัน
<laughs> อืม
บัดสิไปพี่ละแล้วจังค่อยว่าบอกเลขเราอาจเราสิเครียดให้จังใดก็บ่จักดอกเพราะว่า ให้แล้วมันบ่ได้สมดังใจเรานะ
ครับ
คือว่า เราให้ไปท้าไปจองกฐินคือบุญข่อยบารมีข่อยมันอาจสิลอยหลอลงสิเนาะ
ครับผม
อันนี้ข่อยก็เลยอธิษฐานไม่ว่าเลขตัวนี้มันคาราคาซังอยู่นะว่ะ เอาสิซะปู อธิษฐานนะ ขอจุดธูปเนี่ยให้มันออกมาในธูปนี่แหละสนอก ลูกสิส่งให้เพิ่นให้ FC แล้วก็บอกลูกบอกหลานซื้อเอาสนอก
ครับ
จุดมาเนี่ยเมื่อคืน ได้872ก็เลยมานอนฝันว่าเจ้าของได้จับปลาเมื่อคืนข่อยก็คิดว่าเลข 72มาแน่นอนเด้อแต่ข่อยบ่ปากกับ
ครับ
ข่อยก็ให้เขาเจ้าไปซื้อให้ลูกให้เมียไปซื้อ
ครับ
ก็ได้พอประมาณนี้ละ
ครับ
แต่ว่างวดเนี่ยเรามาแบบแปลกๆเราให้ผู้หญิงมาเอางูมาสองตัว
ครับ
ไปอะไรกันข่อยเลย
<laughs>
ไปกันแล้วอ้อมศาลว่าจะมาในฝันไหม
งูตัวงูใหญ่งูน้อยครับ
งูเห่านี่แหละครับ
อ๋องูเห่าติ
ครับ ไล่กันข่อย กันแล่นอ้อมศาลประตูเราล่ะ
ครับ
ข่อยก็เลยว่าโอ้ยอย่าเฮ็ดจังซี่เถอะนะสำหรับข่อยญาติผมบ่ถือกับงูสำหรับ
<laughs>
กูก็เลยว่าพอมันสิตายมันสิตายกันมา
เออ
บัดนี้ เราสิไปแล้วเลยว่านั่นกูเขียนไว้ยื่น มองกูนั่งปฏิบัติธรรมมันว่าอยู่ศาลกับเติ้งเอา
ครับ
ข่อยเข้าไปเบิ่งข่อยเห็นเลข5ตัวเลย
เลขห้าตัวตีในศาลน่ะ
ครับขาดอยู่ตัวเดียวว่าได้รางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
แล้วเขียนต่อกันเลยแล้วเขียนต่อกันพืชเดียวเลย
ครับ
ไม่ได้เว้นอย่างนี้แล้วเขียน ตัวเลข24751แล้วเขียนไว้นะ
24751
แม่น ข่อยก็เลยแยกออกมาให้เป็น24751มันตรงมาน้ำกันข่อยว่ามันบ่ไปปนหมู่ดอกข่อยคิดเด้อ ข่อยเลยเอา3ตัวนี่คือ274
อื ม 274หรือ247ครับ
247ข่อยว่าข่อยก็เลยเอา247
247
เลขล่างข่อยว่ามันต้องเป็น51เพราะว่าคันเราเขียนไว้ลักษณะนี้เราไม่ได้บอกว่าอันใดบนไหนล่างนะแต่สำหรับผู้ใดมักแบบใดก็แยกเอา
ครับ ครับ
เราเขียนเป็นพืชเดียวเลยเด้เขียนไว้มองเรานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะ
ครับ
เขียนไว้ เราปล่อยงูไล่ข่อยแล้วข่อยสุดท้ายข่อยก็ไปเราก็บอกข่อยไปเบิ่งอยู่หั่นล่ะอยู่ศาลเรา
ครับ บ่แม่น
นี่หาตัว เลข
บ่แม่นปู่ สิให้เอาเลขตัวสุดท้ายใส่เอาเองบ่ครับเช่นค่ะ
จักข่อยก็บ่แน่ใจคือกัน แล้วเขียนไว้24751แล้วเขียนไว้จังซี่เลย
ครับ
ข่อยตื่นขึ้นมาข่อยก็จดใส่กระดาษไว้
ครับ
ข่อยก็เลยบอกเมียข่อยว่าฝันได้เลขแล้วเด้อ บอกลูกน้องซุ่มเฮ็ดงานอยู่นี่แหละว่ามันเข้าก็ได้เลยซุ่มสร้างอยู่บ้านข่อย
โอ้
เขาได้โต๊ด <laughs> เขาได้โต๊ด
<laughs> ผมว่าหน่อยนักหน่อยหนาดิครับคนสิถูกตรงๆงวดที่ผ่านมา
แม่นถ้าข่อยบอกว่าก็ซื้อ หกประตูระเบียงเขาก็ยังว่า72มันออกไปแล้วนะ
ครับ
สิซื้อ87เขาเป็นนัก87เขาโตดไปเขาได้100ซุ้มสร้างอยู่เนี่ย แต่ว่า ส่วนตัวข่อยนี่ก็มีแต่ลูกแต่เมียล่ะซื้อ
ครับ
วันนี้ข่อยก็บอกเขาแล้วล่ะว่าตัวนี้ละเลข ปูเรามาเขียนให้แล้วเขาก็จอบความฝันข่อยอยู่ลูกเมียข่อยก็เลย
ครับ อืม
สำหรับตัวข่อยก็จักสิตีไปจังไดมันบ่ได้ตีเนาะเพิ่นเอางูมาไล่แล้วเพิ่นก็ให้เลขมันจังซี่เลยนะ
ครับ บอกไปเบิ่งเอาอยู่ศาลหม่องกูปฏิบัติว่าติเพิ่นว่า
ครับ ครับ ผมไปเบิ่ง แล้วมันก็เห็นเลข
ครับ
ห้าตัวนี้แหละครับ จักสิเรียกเอาแบบใดแต่ว่าลางคนก็แยกเอาเด้อแต่ข่อยแยกนี่คือเป็น247 51ข่อยว่า เราเอางูปล่อยข่อยให้ผู้หญิงเอามาปล่อยงูใส่ข่อยนี่ข่อยว่ามันมาแล้วซี่เห็นให้เห็นแล้วซี่นะ
ผู้ยิ่งสี่
ครับข่อยตีผู้หญิงสี่งูก็เจ็ดนะก็เป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดที่เก่า
งูเป็นเจ็ดแม่นครับ งูสองตัวพร้อม
แม่นสองตัวเนาะ เอางูสองตัวมาปล่อยไล่ข่อยไหม
มันสิบ่เป็นจังซี่บ่ครับเชียงขา
นี่อาจจะเป็น
47472เป็นไดครับ
คันแม่นนั่นก็คันคนบ่มักเนาะก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้เพราะว่า ข่อยศูนย์ได้ข่อยแล่นอ้อมสายอยู่
ครับ
อ้อม ศาลพระภูมิอยู่ไง มันก็บ่แน่ดอก เพราะว่าเลขเนี่ยมันบ่หนีสี่ดอกคันมาจังซี่เพราะว่าอาจจะเป็น42 47หรือสิเป็น40ไปสี่ก็ได้คันมันตีไปหลายความนะ
ครับ
แต่ว่าคันเอาเลขปูได้กับตัวนั่นแหละ คนมีโชคมีความเห็นว่าจังได๋ซั่น
ผมย่านมันเป็น472ไหมครับ <laughs> ออกเจ็ด
มันก็บ่แน่มันก็บ่แน่
ออก ออก72 3งวดติดเป็นได
มันก็เป็นไปได้หมดเด้อแม่นบ่แต่ว่า
ครับ
มันก็บ่แน่คือกันแต่ว่า นี่แหละที่ข่อยได้ แต่ว่า สำคัญ ข่อย ให้ล้อเลขธูปข่อย ให้ล้อเลขธูป อีกเที่ยนึง
วันที่
บัดนี้คนมีโชคลงให้ FC เบิ่งโลด
ครับ
โอ้ยคันเจ้าลงมื้อนึงหั่นแม่นเพิ่นบ่ถือตัวตรงเพิ่นก็ได้โตดเพิ่นก็เพราะ มีกำลังใจสู้กันอยู่
มีผู้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าถ่าเลขธูปเซียนขาจากมี หลายคนอยู่ที่ครับ ผมว่าเฮ็ดคลิปแล้วตอน 11 โมงเนาะอันบัดนี้เหลือของเซียนขาบ้าง11 โมงมันสวยเห็นไหม ทั้งเจ้าของกับบ่ทันได้ซื้ออะนะเรื่องของเรื่องนะ บ่ทันได้ไอ้นี่นะว่าสิซื้อจังไหนสิซื้อตัวใดจังซี่นะ
อันก็สิได้เป็นคนใดก็สิได้แต่ในไลน์ข่อยกับ
ครับ
ในเฟซเจ้าเนาะ
ใน
ทางช่องเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
ไลน์ครับ
แม่น
สมาชิกผมก็
ใน
มีอยู่ประมาณ2เกือบ300แหละครับคนที่เห็น
แม่น ยังว่าข่อยก็เสียดายอยู่แทน FC ที่เขาเจ้าบ่ได้มีไลน์มีเฟซนะ เขาเจ้าก็อุตส่าห์ทาเลขข่อยนะ
ครับ
ข่อยจะให้อีก2 งวดซั่นเด้เพราะว่ามันที่เข้าพรรษาแล้ววันที่2 สิงหานี่
ก็แสดงว่า1 กรกฎาคมแล้วก็16 กรกฎาคมเหลืออีกแค่2งวดนะครับเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่าเพิ่นก็สิไปจำศีลเพราะว่าข่อยก็สิได้ปฏิบัติธรรมคือกันเข้าพรรษานี่
ครับ
ก็บ่ได้มายุ่งเรื่องพวกนี้แล้ว
ครับ
ข่อยก็คิดว่าที่ให้แตก2 งวดนี่ล่ะ สิทิ้งทวนให้เบิ่ง
อืม
เพราะว่าข่อยก็ขอปู่ไว้แล้วเหลืออีก2 งวดก็ทิ้งทวนให้เพิ่นจะได้ปู่เอ้ย ข่อยก็บอกอยู่
ครับก่อนเข้าพรรษา
แต่ว่า ก่อนที่ข่อยจะฝันเนี่ย ก่อนที่ว่าเลขออกแล้วข่อยฝันนี่คือว่า มันเอะใจหมองที่ว่าเพิ่นเอางูมาปล่อยใส่ข่อยเลย <laughs> ปกติเพิ่นมาเพิ่นสิบอกเลขบอกหยังเลยนะ
<laughs> ครับ
ก็ยังเพิ่นศูนย์เพิ่นแค้นให้ข่อยอยู่นะ
ครับ
เอาให้เด็กน้อยผู้หญิงน่ะ ผู้สาวสักหน่อยน่ะเอางูมา2
ครับ
ตัวปล่อยลงเนี่ยเห็นข่อยไล่เล่งูเลยไล่ข่อยได้ไหม <laughs> ข่อยก็งงข่อยก็ไล่เอาสารมาพุ่งข่อยเยอะไปว่าโอ้พอผมยันงูผมยันงูเนี่ย เพิ่นก็เลยบอกพอพอพอสั่นพอมันก็เลยบอกเลี้ยงศีลเลี้ยงธรรมนี่แหละ
ครับ
แต่เพิ่นหนีไปเพิ่นเลยว่า อันอยู่หม่องนั่งสมาธิเด้อไปซ่องมึงเอาข่อยก็ไปซ่องข่อยก็เห็นเลขตัวนี้แหละเพิ่นไม่โชค
ครับ
5 ตัว แล้วแต่ผู้ใดสิคิดเอาจังไหนสำหรับผมนี่ ผมว่า247นี่น่าจะเป็นเลขหน้า51น่าจะเป็นเลขหลังหรือว่าผู้ใดมักแถวหลังก็ ลองตัดเลขเอา
ครับ
มีซ้ำนี่เลขเพิ่นแล้วก็ ถ้า รอเอาแต่เลขธูปข่อยขันเลขธูปบ่เข้ากับเลขฝันอันเลขฝันบ่เข้ากับเลขธูปเดี๋ยวนี้มันเป็นที่เดียว
ครับ
เพราะว่าข่อยก็อธิษฐานไว้แล้วล่ะว่าถ้าความฝันบ่เป็นจริงก็ให้เป็นจริงในธูปคันธูปบ่เป็นจริงให้เป็นจริงในฝัน
ครับ
เพราะว่ามันเหลืออีกแค่2 งวดนึง
อืม
ข่อยคิดว่าทิ้งทวนก่อนทิ้งทวนเนี่ยข่อยว่าสิแตกอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
วันนี้ข่อยก็ให้ซ้ำนี่แหละเลขแค่โตเดียวโคโลนี่แหละบ่หลายก็เกินนี่
<laughs>
แล้วแต่ผู้ใดพิจารณาเอา
ครับ
ให้ไปหาตัวนี่แหละสำหรับตัวข่อยก็แยกให้คือ2 4 7ล่างก็หาหนึ่ง
ครับผม
มีซ้ำนี่เลขข่อยบ่หลาย บ่หลายเกินกำลังที่เขาจะซื้อแล้วล่ะ
ครับ
ลงทุน5 บาท 10 บาทนี่ก็ลองเบิ่ง
เอา ดีแล้วล่ะว่ามันสิได้แขนแล้ววันนี้เลขธูปนี่เส้นขาติดจุดคือเก่าบ่ครับวันที่30พุ่นบ่
จุดผมสิจุดแล้วผมสิส่งไลน์ให้แล้วให้เจ้าว่าโอ้เพราะว่าบางครั้งเราสิ้นเดือนมาผมบ่ค่อยมีเวลานะ
ครับ
ผมต้องไปนั่นไปนี่
ครับผม
ผมสิส่งให้เจ้าคือเก่าล่ะแต่ว่าคันส่งแล้ว ให้เจ้าลงให้เพิ่นแน่ฮะแต่มันเป็นอย่างบุญผู้เขาเจ้าทาอาจสิสำเร็จ
ครับ
นะ ลูกน้องไปเต็มหรอก
<laughs>
10 กว่าตัวได้10 กว่าตัวนี่
โอ้ย10 กว่าโตตี
13 ตัว
ป้าได้แต่สิเลี้ยงไหวหลายปานนั้น
มีแต่หมาจรจัดเนี่ยว่าเขามาปวดข่อยก็ ไม่กับเขากับน้ำมันมือ300วันนี้ค่าคนจ้างคนเฮ็ดงานแบบนี้เลย
ครับ
มือหนึ่ง ทั้งหัวอาหารเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอาหารซุมื้อเดี๋ยวก็ต้มใส่ต้มปลานี้ต้มยังไม่กิน
อืม
แม่บ้านข่อยมันใจบุญอยู่ดอกมัน
โอ้ยใครอยู่ดอกครับไอ้นั่นล่ะจังว่าอัน จังว่าเซียนขา มีโชคมีลาภมีนั่นล่ะเนาะ มันอยู่กับบุญกับทานเฮาเฮ็ดแหม
ครับมันก็ บารมีบุญที่นี่ก็แผ่ให้น้องข่อยอยู่ดอก
ครับ
ข่อยก็พอได้เกียมหมูเกียมหมาพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานข่อยก็บอกอยู่ดอก ข่อยเขาก็บ่ให้ข่อยขาดเงินดอกหมูหมากาไก่ก็ได้ข่อยก็เลี้ยงเขาเขาก็ให้โชคข่อยอยู่
เอา
ข่อยคิดอันใดมันก็สมตั้งปรารถนาข่อยมืดอยู่ดอกข่อยก็ดีใจอยู่
ครับ
แต่ว่างวดนี้คัน ข่อยบอกคนไม่โชคว่าเลขมีซ้ำนี่เด้อรอแต่ไปเลขถูกอย่างเดียว บ่มีเปลี่ยนแปลงได้ของปู รอแต่เลขถูกอย่างเดียว
ครับ
เอาไปแล้วก็ลงให้เพิ่นเบิ่งโลด
ครับ
ออกบ่ออกก็ตามลงโลดถ้าเทียบบ่ออกถูกก็สิออกตัวนี้ล่ะเลข
ครับ
ผู้มักแบบใดก็ตัดเล่นเอาภายในหาตัวนี้ล่ะเด้อ
24751
51 แม่น
ครับผม เอากะสิจังไดกะสิล่อเลขธูปเซียนขาละบัดนี้ นะครับ
ครับ
แต่ว่ากะ อาจสิเป็นช่วงท้ายๆแม่นบ่ครับประมาณนั้นเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่น
ครับผม
คัน จังใดจังหนึ่งข่อยก็สิไปบอกดอกแต่ว่าเจ้าก็รู้ว่าข่อยให้เลขแล้วก็บ่มีเปลี่ยนแม่นบ่
ครับผม
ก็คือตัวใดตัวนั้นเลยครับนั่นล่ะผู้เพิ่นบ่มักที่ข่อยจับให้เจ้าให้ก็ให้ไปแยกเอาภายในหาตัวนี่แยกกันเอา
ให้ แยกเอาเอง
แยกเอาเองเพราะว่าเพิ่นเขียนต่อกันเป็นพืชเลยนะ
ครับ ครับ แต่ว่าโดยปกติ
มีประมาณนี้แหละฮะ
แล้ว มันก็สิบ่ได้จับหาโตมาใส่กันดอกสำหรับแนวทางเลขเวลาปู่เพิ่นมาให้เนาะครับเนาะ
แม่นครับมีแต่ตัดใจตัดเอาทางหน้าหรือใจตัดเอาทางหลังจากนั้นเลขเรา
บ่เป็นสอบบ่เป็น ครับ ทั้งตัดหน้าตัดหลังก็สิประมาณนั้นเพราะว่าปกติมันก็สิต้องกอดกันมาสิบ่ได้เอาจับหนึ่งมาใส่สองสิจับสี่มาใส่หนึ่งปกติสิบ่เป็นแบบนี้
บ่เปิดแบบนั้นคือข่อยจับเนี่ยข่อยจับให้เบิ่งก็คือ2
ครับ ครับผม
4 7กับ5 1นี่ข่อยจับเด้อ
ครับ
ข่อยก็จับให้ซ้ำนี่
ครับ
แล้วผู้ใดบ่มักคือข่อยก็ไปแบ่งเอานี่ข่อยจับให้
ครับ
ข่อยก็ว่ามัน
<laughs>
เพิ่นเขียนไว้สวยอยู่ดอก
ครับ
เพิ่นเขียนไว้ฐานเพิ่นนั่งสมาธิแต่งามอยู่ดอกเลขมันเป็นเลขคือเลขตัวโบราณนะ
เออ ครับ
คือภาษาขอมนี่แหละเพิ่นเขียนไป
เอา
แต่ไม่ประมาณนี้เนาะ
ครับผมเอาเดี๋ยวจังไดก็สิติดตาม ล่อเลขธูปแล้วครับเชียงขา
ครับครับครับ
ครับครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับครับ
ครับ